ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่เพชรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือวันนี้เราก็เข้ามาครัว นี่เริ่มทำความสะอาดนิดนึง ค่อยๆเก็บให้เป็นระบบระเบียบกันนี่ตอนนี้ก็โอเคครัวเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ เก็บแค่คร่าวๆมันต้องทำความสะอาดชุดใหญ่ นี่วันนี้พี่เพชรก็ประตู ส่งออเดอร์ก็เปิด วันเป็นวันแรกเด้อนี่ นี่เห็นไหมพี่ๆทุกท่าน ถ้าเราอยู่ในห้องครัวอยู่ในโซนอาหาร ตรงมุมที่เห็นก็จะเป็นเอาไว้สำหรับ ลูกค้าที่มานั่งรอ สั่งกลับบ้าน หรือมานั่งเล่น หรือเผื่อ เอฟ ซี เพื่อนมาเที่ยวก็จะได้เป็นมุมไว้สำหรับ ต้อนรับแขกนั่นเองเด้อนั่งเล่นนั่งชมเวลาเราทำอาหารหรือรออาหารนี่ต้นข้าวด้านหลังก็ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นแล้ว มันเป็น feel อีก feel หนึ่ง นี่วันนี้พี่เพชรก็เปิดบานพับ ตรงช่องส่งออเดอร์เด้อนี่ มุมนี้ก็เป็นกระต๊อบ มีกระต๊อบก็อยู่ตรงนี้ไว้สำหรับต้อนรับแขกเผื่อนั่งล่งนั่งเล่นมั่งเนี่ยส่วนพี่โถก็นู่นนอนอยู่นู่น อันนี้ก็เป็นโซน อีกโซนหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็เราต้องทำความสะอาดก่อน ตอนนี้พี่เพชรแค่ทำแค่คร่าวๆเฉยๆโซนนี้ก็โอเค เปิดออกมาก็จะ รับกันพอดี กับบรรยากาศที่เห็น อืม เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ที่พี่ทุกท่านมองออกไป สมมติว่าเรายืนอยู่ในครัวทำกับข้าวอย่างนี้มันก็จะเป็นมุมที่ เจริญหูเจริญตานี่และอีกมุมหนึ่งตรงโน้นพี่เพชรก็จะปรับแต่งให้มันดูสวยงามเวลาเรามองออกไปก็จะโอเค มันจะได้สวย นี่เห็นไหม ตอนนี้แค่จัดคร่าวๆนี่มาดูมุมนี้สวยๆเนี่ย นี่เดินมาดู เห็นไหม
เดี๋ยวจะไปสั่งของก่อน
แต่งตัวมาเรียบร้อย
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ได้ห้าแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ ดูมุมออกไปหน่อยเห็นไหมน่ะ
เวลาทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นโซน
ชบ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 
ตอนนี้ก็ค่อยๆปรับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเด้อเพราะว่าเรายังด้านนอกเรายังไม่เสร็จ ด้านในก็น่าจะทำความสะอาดเป็น
ยกให้สองนิ้วเลย
ชุดใหญ่ ไฟกระพริบ
ยกให้สองนิ้วเลย
ยกทำไม
เจ๋งมาก
เออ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 
เออ เอฟ ซี ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรเราทำอะไรกัน
แกจะทำงานจะทำงาน นี่ตอนนี้นกก็ ออกไปเรียบร้อยเป็ดก็ออกไปเรียบร้อย ถามว่าเราทำไมถึงเลี้ยงเป็ดคือ เป็ดนี่เราจะ เอาไว้ทำลายพวกเศษอาหารต่างๆเด้อเราจะฝึกให้นางกินเศษอาหาร แล้วก็ ของที่มัน ทำลายทำลายเป็นพวกผักพวกอะไรเนี่ยเราก็จะฝึกให้นาง กินมันก็จะช่วยลด ขยะของเราขยะเปียกของเราไปนั่นเองเด้อเป็นการ ไม่เสียของทิ้งเฉยๆเป็ดก็ได้กินผักกินอาหารแล้วก็ผสมกับ หัวอาหารสลับกันนี่ ตอนนี้ก็โอเคเก็บไปเรื่อยๆ ถ้าวันไหนถ้าวันนี้ฝนตกแต่พายุเข้าเราน่าจะอยู่ในโซนครัวนี่แหละโซนครัวเรา โซนนี้ก็ ถ้าไม่มีฝนก็จะอยู่ทางด้านนอก แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าฟ้ามืดๆอยู่ ครึ้มๆก็เลยแบบอืม เข้ามาด้านในเก็บโซนครัวทยอยเก็บไปเรื่อยๆเด้อ นี่ ส่วนด้านนอกก็โอเคเปิดตอนนี้เราเปิดประตูทิ้งไว้อยู่นี่ นี่ออกมาข้างนอกก็จะ ประมาณนี้ออกมาด้านนอกแล้วนี่ ถ้ามองเข้าไปในโซนครัวเราก็จะนี่สมมุติมานั่งรออาหารอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้คือมุมสำหรับไว้ นั่งรอเผื่อลูกค้ามานั่งรอเนี่ยส่วนด้านหลังก็นู่นนะ ข้าวของพ่อชูกับของพ่อแม็กก็เริ่มเขียวแล้ว
นู่นนู่น
พูดนะ
นู่นนู่นมีลูกค้ารายใหญ่นอนรออยู่ที่ซุ้มนู่นน่ะ
เห็นแล้วพี่โถนี่บรรยากาศเช้าๆก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆทุกท่าน นี่โซนข้างล่างก็โอเคมุมนี้ก็สวย นี่เห็นไหม พี่เพชรจัด ตกแต่งให้แต่ด้านหลังก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเด้อ นี่อันนี้คือต้นดอกสีทองนั่นเองเดี๋ยวนางก็จะเลื้อยขึ้นมา เลื้อยขึ้นมาก่อนนี่นางกำลังเลื้อยแล้วเห็นไหมนี่ เลื้อยขึ้นมาเลื้อยขึ้นมาอีกหน่อยก็แนวนี้ก็จะเป็นแนวรั้วต้นไม้ นี่ เพื่อความสวยงาม ของร้านอีเป็ดเรา ส่วนด้านนี้ก็โอเคมุมนี้ก็จะอยู่แบบนี้ คือแบบเอาไว้แบบให้มัน เจริญหูเจริญตาเวลามานั่งรอ นี่ออเดอร์ในครัวของเราก็นี่ จะประมาณนี้ประตูเปิดแล้วนี่เตรียมพร้อมทำความสะอาดชุดใหญ่รอวัน ที่จะเปิดร้านอีกรอบนั่นเองเด้อโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย